知らない知らない僕は何も知らない。叱られたこの優しさも雨上がりの手のぬくもりも、でも本当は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 寒いんだ。
แล้วในหน้านี้นะครับ เราจะลบออก อันนี้จะเป็นหน้า game over นะครับ คือเข้าใจไหมเนี่ย เออ เข้าใจไหมเออ เข้าใจไหม คืออันนี้คือหน้า game over นะ เพราะว่าการ transition นะครับ transition ให้มันตั้งเป็น 10 13 วิเนี่ย มันต้องไปในหน้าถัดไปเท่านั้นนะ คือไปหน้าถัดไป หน้าถัดไปเนี่ยก็คือ game over นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมด 13 วิแล้วเนี่ย มันก็ต้องมาที่แพ้ถูกไหม คือมันหมดเวลาแล้วอ่ะ เออ มันก็ต้องมาที่แพ้ส่วน ถ้าเกิดเราตอบถูกเนี่ย เราก็จะมาที่หน้านี้ แล้วก็ไปต่อด่านอื่นนะครับ นี่ต่อเลย แล้วก็สร้างเลยครับ สร้างเหมือนกับข้างบนนะครับจบโอเคนบ แล้วก็คุม แล้วก็ลบให้แม่งหมดเลย อ๋อฮะ เย่เจ๋งสุดๆเลย แล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับ สองอัน แล้วก็ลบให้หมดเชิบนี่ก็มีวิธีที่เร็วโอ้ยชิบ มีวิธีเร็วกว่านี้ก็คือเราต้องทำอะไรให้หมดก่อนแล้วค่อยมา Copy วาง Copy วางทีหลังนะครับ ซึ่งอันนั้นผมก็มันยุ่งยากเกินไป ผมก็จะสอนวิธี basic ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็จะยากตามลำดับนั้นก็จะเป็นส่วนของคนที่ประยุกต์ใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะทำได้นะครับ ประยุกต์ใช้เองได้มีหาวิธีของตัวเองได้ว่าเถอะวิธีที่ตัวเองถนัดที่สุดนะครับ ก็จะเอามาใช้นะครับ นี่ก็เป็นสื่อการเรียนการสอนได้เหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วก็ พอสร้างสองหน้าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำหน้า game over ถูกไหม game over ชนะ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  ประมาณนั้น โอเค แล้วเสร็จแล้วเนี่ยสร้างเกมหน้า game over ก่อนนะ ซึ่งผมจะใส่ง่ายๆเลย คุณก็ไปตกแต่งเอาเองแล้วกันนะ ใส่หน้า game over over เอ้ย พิมพ์ผิดอีกแล้ว โอ้ พิมพ์เป็นภาษาไทย GAME ส่วนถ้าเกิดคุณอยากใส่ลูกเล่นแบบดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูคลิปกันก่อนนะครับ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะเป็นลูกเล่นได้เลย ซึ่งนี่มันก็จะไม่สอนนะ เพราะว่ามันซ้ำกับเรื่องก่อนนะครับ ผมก็จะข้ามเรื่องนี้ไปนะ ถือว่าเคยสอนไปแล้วนะครับ Game Over ผมก็จะไม่ตกแต่งอะไรมากก็ใส่สีแดงไปนะ เพื่ออ้าวมันไม่แดงงี้นี่หว่า แดงแดงแดงแป๊ดๆนะดิ เออ Game Over แล้วก็จะเป็นหน้าต่างกลับบ้านนะครับ ก็คือเนี่ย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 นี่กลับบ้าน ก็คือกลับไปหน้าแรกนะครับผม อย่าปรับสีหน่อยหน่อย โอเค โอ้โหแอบเลยเลยอีกแล้ว เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยนะอย่าทำตามนะครับ เลอคนเลอเงียบๆอย่าเลอดังแบบที่ว่าอย่างนั้นมันเสียมารยาทเนาะเมื่อกี้นี่ผมก็ไม่ได้เลอดังนะ <laughs> จริงๆเป็นคนชอบเลอนะครับ เลอทักนะครับ เลอทักรักเธอ You win you win ลิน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 เอาพิมพ์ผิดอีก win เฮ้ยโอ้ย ชัยชนะโอ้มันเก่ามากเลย <laughs> ยังคิดถึงอยู่ห่อหมกห่อหมก ก็อย่างที่ว่าแหละมันไม่มีทางกลับมาแล้ว ปล่อยมันไปเถอะ เศร้าใจ โอเค you win ก็ต้องเป็นสีเขียวๆนิดนึงแมนบอ แมนแล้ว แล้วโอเค you win โอเคก็ ทำนองนี้แหละครับ ก็นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อะไรวะ นั่นแหละtransition ก็เป็นแฟลชแล้วกันเพื่อมันเข้ากับแฟลช เดี๋ยวอันนี้ต้องใส่แฟลชนะครับ flash the flash and the flash เช่นเดียวกัน ลองเล่นดูแล้วกันนะ เฮ้ยยังไม่ได้เชื่อมนี่เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ่มสตาร์ทยังไม่ได้เชื่อมเลย บ้าไปแล้ว ไอ้ชะไอ้ชะ
ปริศนาตับแล้ว
โอเคตับแรบเสร็จแล้วก็กดสตาร์ท
10 วินาที จับเวลา
โอเคลองนับไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา game over เลยโอเคโอ้โหปรบมือดีครับผม โอเคถ้าเกิดเราตอบถูกเนี่ยก็จะมาที่เนี่ยมันก็จะมาหน้าแรก คือถ้าเกิดเราตอบถูกนะครับ โอเคถ้าเกิดเราตอบสาหร่าย ผมก็จะไปที่ หน้าที่ หน้าที่สไลด์ที่ ถ้าเกิดผมตอบภาษาหร่ายผมก็จะไปที่หน้า you win นะครับคือถูก นะจ๊ะบาร์ที่เล็กกว่าผมก็จะไปที่หน้าต่อไปนะครับ next slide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  เย่เย่เย่ เย่ เย่ เย่เย่ โอเค พอกดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมานี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเราต้อง copy game over กับ you win มานะครับ copy เชิบเชิบ แล้วก็ใส่ไว้ตรงหน้าแรกของทุกสไลด์นะครับผมนี่เชิม เชิม เชิม เชิมโอเคแล้วก็ไปที่ you win แล้วก็ copy you win นะครับผม เชิม Ctrl C โทน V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  เอ้ามันไม่ V ให้เอ้า Violet Voltier โอ้ชิต V อ้าว what the fuck อ้าวเกิดอะไรขึ้นมา แสดงว่าผมก๊อปมาไม่ได้ละแป๊บนึง C โทน V โอเค ได้อย่างนี้แล้วก็โอเคแหละมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ลองเล่นดูซิว่ามันจะ
ปริศนาตับแล้ว 10 วินาที จับเวลา
โอเค ตอบ ปลาสาหร่าย you win นะครับ แล้วก็กดต่อไป ก็จะมาหน้านี้ครับผมยังไม่ใส่นะครับ ผมก็โอเค มาใส่หน้านี้กันต่อนะครับ เอาใส่หน้านี้ดิ ถ้าเกิดตอบว่าไข่นะครับ เราก็จะไปที่หน้า ถัดไปนะ next slide sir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  ก็ประมาณนี้นะ หลักการของมันคือแค่นี้นะครับ ก็จะไปที่ next slide next slide sir next slide sir แล้วก็ next เอ้ย อันนี้ next slide sir ยัง โอเค next slide sir แล้ว ส่วนไก่นะครับจะไปที่ ไม่ใช่ next slide นะครับ ไก่จะไปที่สไลด์นะครับ แล้วก็ สไลด์ที่ 7 เนาะ เพราะว่ามัน you win โอเค สไลด์ที่7 sir โย โอเค มาคิดคำถามต่อไปดีกว่า คิดคำถามไปนะครับ ก็ 3 แล้วก็คำถามของคุณนะโอเค คิดคำถามไปนะครับ สมมติว่าผมคิดคำถามเสร็จแล้ว ผมโอเค ผมคิดคำถามก่อน คิดคำถามตัวอย่างนะครับ คิดเนี่ยใส่เข้าอะไรเข้าไปเนี่ย ผมจะสมมติว่าผมคิดคำถามมาแล้วนี่ผมเป็นคำถามคุณแล้วกัน ประมาณนี้คำถามคุณ3ใช่ไหมโอเค ข้อ 3เป็นคำถามคุณละผมอยากให้ข้อนี้ผิดนะครับ ข้อนี้ผิดนะ แล้วก็จะให้ next slide นะครับ ให้ right click อยากให้ข้อนี้ถูก เอ้ยอยากให้ข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิดก็ next slide ให้ right click อยากให้ข้อนี้ เอ้ย อยากให้ข้อนี้ผิดผิด อยากให้ข้อนี้ถูกนะครับ ก็เว้นไว้ก่อน อยากให้ข้อนี้ผิด ให้ข้อนี้ผิดก็กด next slide เช่นเดิม ให้ right click ไหมวะ ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ละ ไปอย่างงี้ดิ สไลด์ right click อย่า ส่วนนี้เป็นที่เป็นถูกนะครับ ก็ต้อง action ให้ right click ไม่ใช่ next slide แล้วก็ไปที่สไลด์นะครับ เลื่อนลงมา เสร็จแล้วเนี่ยให้มาดูที่หน้า you win แล้วดูตัวเลขนะครับ คือง่ายๆว่าข้อหนึ่งเนี่ยจะมีหน้าประกอบอยู่สองหน้านะครับ ก็คือหน้า game over กับ you win นะ แล้วก็ดูว่าหน้า you win เนี่ยอยู่หน้าไหนนะครับ ก็หน้าที่ 10 ใช่ไหมโอเค กดโอเคไป โอเค เรามาลองเล่นกันดีกว่า ส่วนผมลืม copy เสียงอ่ะ copy เสียงก็คือ copy ตัว 2 นาทีจับเวลาเนี่ย นะฮะ โอเค 10 นาทีพูดผิด กด Ctrl C ครับ ก๊อปมาเลย ก๊อปมาเลย แล้วตอนนี้ก็ transition ก็ปรับเป็นเหมือนอันแรกนะ ก็คือ after 13 วิ ก็ปรับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ทุกหน้านะครับ เหมือนอย่างนี้ทุกหน้า แล้วก็ทำเหมือนที่ผมบอกทุกหน้านะครับ ก็ผมว่าขี้เกียจผมแบบไม่อยากทำหมดนะครับผม โอเค เรามาลองเล่นดีกว่า อย่าลืมนะ เพื่อให้เกมของคุณมันดีกว่านี้ก็กดที่ setup แล้วก็อันสุดท้ายนะ full screen เล่นดู เพื่อที่ว่าคลิกแล้วมันจะไปหน้าต่อไปอัตโนมัติ
ปริศนาตอบแล้ว
ตับแลบ
10 วินาที
ตับ
จับเวลา
โอเค
10 วินาที
สไลด์ you win ชึบ
จับเวลา
ไกลชึบจูวินอีกแล้ว3อยากให้ข้อนี้ถูกใช่ไหมโอเค ถูกอีกแล้วโอเคอันนี้ยังไม่คิดคำถามนะก็ถ้าเหมือนผมนะครับก็จะได้เกมตอบคำถามแล้วง่ายๆเป็นภาษาฟับตับตับแลบ โอเคนะสำหรับวันนี้ผมบอสซ่าคุ้งขอลาไปก่อนกับคำภาษาโยนาละ goodbye จ้าฟันดีนะครับวันนี้ก็ 21.06 แล้วนะครับก็ประมาณ 3 ทุ่ม 7 นาทีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไซโยนาระจ้าฟันดี จุกรู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ Yeah.